สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ตื่นตีห้าครึ่งเหมือนเดิมทำกับข้าวตรงที่ทำกับข้าวจะยังไม่มีไฟนะคะ วันนี้ทำเป็นผัดกะหล่ำค่ะ ทำเสร็จแล้วก็มานั่งดูข่าวรอดูลูกๆแต่งตัวค่ะ คนเล็กก็ตื่นมาพอดีเลย สายๆหน่อยแม่ก็มากินข้าวคนเดียวเหมือนเดิม ส่วนตัวจะไม่กินมื้อเที่ยงนะคะ จะอัดมื้อเช้าขนมของหวานอะไรที่อยากกินก็จะกินมื้อเช้าเลยค่ะ จะพยายามคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนมากไปกว่านี้ค่ะ มีใครลองทำเหมือนกันบ้างไหมคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์วิธีกินวิธีคุมน้ำหนักที่ดีที่ถูกต้องนะคะ สภาพก็คือหัวฟูเลยค่ะ จากที่เล่าไปคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนั้นก็ขมักเขม้นขายของพยายามหาเงินเพิ่มเรื่อยๆค่ะ ด้วยความที่ลูกสามคนค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะจำได้ดีเลยค่ะวันนั้นกำลังนั่งล้างจานอยู่หน้าบ้าน มีผู้ชายลงจากรถมาประมาณเป็นสิบสิบคนเลยค่ะ มาจอดเรียงหน้าบ้าน รถก็สี่ห้าคันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดินลงมาแล้วก็ถามชื่อ ถามชื่อเสร็จแล้วเขาก็ส่งกระดาษให้เราดู เขาบอกว่าเป็นหมายศาลมาแล้วก็มาขอค้นบ้านค่ะ ซึ่งเราก็มั่นใจมากมันไม่ได้มีอะไรมีแค่พวกเสื้อไหมพรมเสื้อยืดงานมือสอง ก็ให้เขาเข้ามาค้นค่ะ แต่ก็ยังมีเสื้อที่เป็นลายการ์ตูนค่ะทุกคน แต่มันไม่ได้เยอะเลย มีประมาณ สี่ห้า ตัวที่เป็นลายการ์ตูน มาถึงเขาก็หยิบหยิบหยิบใส่ถุงขนขนขนออกไปเลยค่ะ ซึ่งเราก็ถามว่า เฮ้ยพี่เสื้อไหมพรมเนี่ยมันไม่ได้มีเป็นลิขสิทธิ์เป็นอะไรเลยนะ เขาก็บอกว่ามันต้องมีเครื่องหมายการค้าค่ะ เราก็พยายามอธิบายแต่เขาก็ไม่ได้ฟังอะไรนะคะ เขาก็จะหยิบใส่ถุงแล้วก็เอาจะเอาตัวเราไปให้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะ วันนี้มาตลาดตอนค่ำเลยค่ะ เพิ่งเมื่อกี้นี้เอง ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาดูนะคะ